안녕하세요 from Korea ค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเป็นแบบพอสอเกาหลีเลย เพราะว่าเมย์จะมารีวิวของกินในมินิมาร์ทเกาหลี ซึ่งเป็นการอัปเดต เป็นขนมที่เจนนี่ BLACKPINK ชอบ แล้วเราจะไม่ลองได้อย่างไร taste เราจะตรงกันไหมนี่ คือเวลาเดินเข้ามินิมาร์ทนี่ต้องทำใจนะ เพราะว่าอะไรก็น่ากินน่าซื้อไปหมดเลยอะคือดิฉันซื้อเพราะซองจบนะ ด้านในเป็นอะไรอ่านไม่ออกไว้ แต่ว่าหน้าตาเขาดูดีนะ พอมัน sugar free ปุ๊บก็ healthy ขึ้นมาเลยล่ะ วายน่ากินมากฟึบอุ้ย ถึงจะชอบกินข้าวแค่ไหน เค้กอันนี้ก็อาจจะยัง freeze dry fever เยลลี่ไข่ดาว freeze dry ที่นี่มีการคลั่ง freeze dry เกิดขึ้นนะ อันนี้อยากรีวิวมากฉันต้องพรีเซนเตอร์เขาแล้วนะ อืมอันนี้อร่อย มันกินจริงจังแล้วฉันหิวข้าว อัปเดตใครอัปเดตตัวเองเพราะว่าไม่ได้มาเกาหลีก็ประมาณหนึ่งแล้วบ้านจะประมาณสองปีได้นะคะ ก็อยากจะรู้ว่าในมินิมาร์ทเกาหลีที่เมย์กับพี่นิกชอบแวะกันเนี่ยเขามีอะไรอัปเดตน่ากินบ้าง แล้วก็เผื่อใครอยากจะแบบปล่อยใจปล่อยจอยในค่ำคืนนี้ที่จะมาดูของกินไปด้วยกันก็คือนี่ค่ะ มาอัปเดตของกินแล้วมารับแดดรับลมนี่รับลมรับแดดดิฉันรับแดดหน้าหนาวของเกาหลีอยู่ตรงนี้คือมองไปเนี่ยพระอาทิตย์คือส่องหน้าเมย์เต็มๆคือเมย์คิดว่าน่าจะเป็น feel แบบออร่าไหมแต่ถ้าหลายๆคนแสบตาก็คือแสงมันตกแบบงงๆนะทุกคนแต่ว่าเอ้ยแสงเกาหลีชีเลิศบอคือเป็น feel แบบเอ้ยหน้าฉ่ำยังไม่แน่ใจไปละเริ่มเลยที่มินิมาร์ทที่นี่นะคะก็คือ อะไรพี่นิกคืออยากจะ feel ไหนอุ้ยนี่คือพี่เตรียมดอกไม้ให้น้องเหรอ
ไหนไม่ไหนไหนละ
อุ้ยพี่นิก เออก็คือแบรนด์ส่งมาไงดิฉันก็ดิฉันก็พยายามอยู่พยายามจะอ๋อขอบคุณนะพี่นิกเออ
ดูดีขึ้นไหม
เออดูดีแต่ว่าถัดไปก็คือถุงพลาสติกอะไรไม่รู้อ่ะโอเคเริ่มยังเริ่มกินได้ยังเริ่มเลยค่ะคือเริ่มจากของที่แบบเฮ้ยมาถึงเกาหลีมันก็ต้องแล้วนะมันก็ต้องแล้วไหมคือนี่ค่ะนมกล้วยทุกคนแต่ว่านมกล้วยเนี่ยคือเมย์สังเกตว่าแบบเฮ้ยถ้ามันเป็นสีดำแล้วก็เลยไปเจอว่ามันเป็นคำว่าแบบ low sugar less sugar หรือ sugar free เมย์ไม่แน่ใจเหมือน sugar free เลยแบบเลยแหละแบบว่าไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มมั้งเออซึ่งมันรู้สึกว่าเอ้ยดีเพราะว่านมกล้วยเกาหลีตัวฮิตอะเมย์รู้สึกว่ามันแอบหวานไปหน่อยแต่คนก็ชอบกินกันมันก็ซื่นใจเนาะอะไรเนาะแต่ว่าพอมัน sugar free ปุ๊บก็ healthy ขึ้นมาเลยล่ะนึกออกไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเขามีรสสตรอเบอรี่รสเมลอนอะไรไปอย่างนั้นแล้วสีเขียวสีชมพูมากันให้ลืมเลยเพราะฉะนั้นก็มาชิมกันเลยค่ะเดี๋ยวจริงๆแอบกินไปแล้วหนึ่งอันซื้อมาสองอันขออภัยหลอดมานะที่นี้เพราะว่าหลอดหลอดชีหายไปไหนอะหลอดชีดิฉันไม่ปรากฏอะหลอดเล็กๆของชีฉันกินหลอดไม่ค่อยสมส่วนกับอันนี้เลยอะแต่ก็จะชิมได้เนาะ ก็หวานอยู่นะมันน่าจะหวานมาจากกล้วยเลยอะคือเขาเป็นนมที่เขาใส่กล้วยจริงๆอะพี่รู้ปะ
รู้รู้
เพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่เป็นคนบอกเป็นนมเกาหลีที่ใส่กล้วยจริงๆนมกล้วยเกาหลีใส่กล้วยจริงๆแต่ถามว่าหวานไหมหวานแต่ก็ไม่ได้หวานปรี๊ดเหมือนแบบเหมือนสีเขียวของเขาอะมันหมายถึงว่าตัวหนังสือสีเขียวนี่ตัวหนังสือสีดำนึกออกปะมันจะมีอันที่มันเป็นตัวหนังสือแบบตัวหนังสือสีเขียวอันนั้นคือรส original ของเขา แต่อร่อยหอมอร่อยแต่มันมีความหวานอะหวานปลาแรมปลาแรมนึงเมย์กำลังคิดว่าเขาใส่สารให้ความหวานปะไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่อาจทราบได้แต่ว่าจะขอไปต่อละอร่อย Healthy คือถ้ามีเสียงอะไรคำรามใกล้ๆคือ รู้กัน ยายหนูละลิน อันนี้อยากรีวิวมากเพราะว่าซื้อมากินจนจะหมดแล้วนี่เก็บไว้รีวิวเลยนะ หน้าตาเหมือนอะไรไม่รู้แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือชาข้าวโพดอะทุกคนเคยแบบมีช่วงหนึ่งของเกาหลีที่เขาฮิตชาที่เอาไปแช่กินลดความบวมปะสิ่งนี้ค่ะเขามีมาเป็นแบบเป็นขวดแล้วแต่คือเขาอาจจะมีมานานแล้วนึกออกไหมแต่เมย์เพิ่งเห็นอะก็เป็นชาข้าวโพด มาละมาละคือคนที่หิวกว่าทุกคนก็คือหนูละลินนะคือตอนนี้ชีกำลังกินข้าวไปด้วยอีทไปพร้อมๆพี่นะคะ ขออนุญาตกรอกเลยอันนี้คือหอม คือไม่มีอะไรนี่คือเป็นชาเรื่องราวคือเป็นชาไม่เป็นอะไรมากกว่านี้ไม่หวานไม่อะไรคือหอมแช่เย็นๆกินชื่นใจลดบวมไหมไม่รู้เพราะว่ากินแล้วก็ยังไปกินอย่างอื่นเยอะอยู่ดีก็อาจจะบวมอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าอร่อยชื่นใจชาข้าวโพดตัวฮิตกินชาแล้วขอแบบเมื่อกี้นี้ได้ปะดิฉันหยิบได้อันนี้ก็คือขนมปังเขามีขนมปังแบบอันนี้ของลอตเต้อะทุกคนเขามีเป็น feel ขนมปังแบบขนมปังสดเหรอหน้าอีสอะมันดูนุ่มๆอะทุกคนดูดิ <gasps> น่ากินมากคือมนุษย์ขนมปังมนุษย์ครับมนุษย์คาร์โบไฮเดรตอย่างเราก็คือถูกใจสิ่งนี้อ๋อแต่จับมาก็ไม่ได้นิ่มขนาดนั้นแต่เขาทำน่ารักอะดูดิ อืมอืมข้างในสอดไส้ครีมครีมนุ่มๆเลยอะ อืมน่าจะเป็นบัตเตอร์ครีมนะแต่ตีมาเบามากไม่น่าจะเป็นครีมสดเพราะว่าเขาไว้ใน shelf ข้างนอกไม่ได้ไว้ตรงตู้เย็นอะแต่ถ้าเป็นครีมสดก็คือจะเลิศเลยอะอร่อย ฉันกินจริงจังเลยฉันหิวข้าวอืมกินกับชา
กินหนูกินเหมือนกินข้าวแล้วเลย
คือถ้าบอกว่ามามากินแกล้งๆคือไม่อันนี้คือกินเอาอิ่มเลยกะเอาอิ่มคือจริงๆเขามีรสนมเป็นรส milk รสนมแล้วก็รสสตรอเบอรี่หนูลินก็คือเล็งละเล็งแล้วอยากกินต่อมานี่ดีกว่าคือฮิตไหมไม่รู้ใหม่ไหมไม่รู้แต่ว่าอันนี้คือซื้อตามนี่เป็นขนมที่เจนนี่ BLACKPINK ชอบแล้วเราจะไม่ลองได้อย่างไรคือตอนที่ดูในรายการแล้วแบบเห็นว่าเจนนี่ชอบเราก็จะอยากลองว่าแบบ
เฮ้ยมันรสชาติยังไงคือชีชอบอะไรขนาดนั้นมันอร่อยจริงไหมมาลองดูค่ะว่า
taste เราจะตรงกันไหมนี่ <gasps> ได้เยอะมากหน้าตาคือเป็นขนมแบบขนมเด็กนึกออกไหมขนมเด็กเลยไม่มีอะไรเป็นขนมแบบกรอบๆใหญ่ๆอย่างนี้ใหญ่มากรสกล้วยเหรออุ๊ยกลิ่นกล้วยหอมมาก
ไม่เคยกิน
อืมอืมฟูมากฟูมากในที่นี้หมายความว่าชิ้นมันใหญ่มากแต่พอกัดเข้ามามันแบบมันหายไปเลยอะมันหายไปเลยมันเบามาก หนูต้องการอะไรลูกละลินละลินละลิน feel ไหนลูกคือดิฉันมีหลายเรื่องที่ต้องกังวลในตอนนี้หนูอยากกินของแม่ไม่ได้นะหนูมีของหนูนะลูกทุกคนอีกทีนึงนะคือชิ้นมันใหญ่แล้วมันฟูมันฟูมากมันกรอบ อืมหอมหวานมีความหอมของกล้วยประมาณนึงไม่ได้เป็นกล้วยตีจมูกตีขึ้นดังมากขึ้นดังแต่ก็หอมใช้ได้อืมอร่อยเป็นข้าวโพดอบกรอบปะ feel ขนมเด็กเลยแหละเอาไปกินเพลินๆได้ในวันที่คุณอยากกินอะไรกรุบกรอบเป็นปะมันมีจังหวะชีวิตนี้อยากกินอะไรกรอบๆปะพี่นี่เคยเป็นปะเนี่ยชีวิตนี้เคยอยากกินอะไรกรอบๆบ้างไหม
อืมนึกไม่ออกนะ
ไม่ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีนะเป็นอาการปกติเหรอ
เป็นอาการปกตินะมีใครเป็นปะวันนี้อยากกินอะไรกรอบๆอ่ะเป็นปะอย่างไก่กรอบไก่ทอดขนมปังกรอบเนี่ยขนมอบกรอบ
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยเลยพี่นี่แปลกคนจริงๆเลยอะต่อมรับรสความกรอบพี่ยังมีอยู่ปะคุณนิกก็คือไปกินแซลมอนสเต็กเขาจีหนังมากรอบๆกัดกรุบๆเอาออกคนกินคือดิฉันงงจุดอร่อยเลยนะนั่นน่ะ ว่าไงอ่ะเอาไหม
ต้องหลุดไปก่อน
ขนมกล้วยนี่เจนนี่ชอบพี่นิงอ๋อเขาเนี่ยเขามี how to เอาไปจุ่มนมกับเอาไป dip แบบ ช็อกโกแลตนะจ๊ะไม่ธรรมดาโอเคเลยอ่ะมันเป็นรสชาติขนมเด็กจบรีวิวขนมแบบขนมน่ารักน่ารักกินแล้วแบบเพลินๆกินได้แบบหมดไปครึ่งห่อแบบไม่รู้ตัวอะไรประมาณนั้นคือไม่น่าเชื่อว่าเมย์ชอบอีชานี้มากคือเมย์กินไปกินทุกอย่างไปแล้วไม่อยากกินชานี้ต่อเลย
เนี่ย
ต่อมาค่ะดิฉันอยู่ในหมวดขนมกรุบกรอบปะอันนี้ก็คือแบบข้าวเกรียบกุ้งอะแต่ว่ามันแล้วก็โซดาป๊อปป้ายนี่จ้า Monster Hunter ปะ Demon Hunter ไม่ใช่ Monster Hunter Monster Hunter มันคืออะไรอะ
เกมที่พี่เล่น
เกมที่พี่พูดมันก่อนเห็นไหมพี่พูดฝั่งหัวน้องแล้วน้องก็เลยพูดผิดเลย Demon Hunter K-pop ขนม K-pop ของ Netflix อะ ที่ Netflix เขาทำอะที่ดังๆอะดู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 หนังเขาเรียกว่าการ์ตูนปะหรือหนัง
หนังหนังแอนิเมชัน
เอ๊ะดูแอนิเมชันเขาไหมดูอยู่แล้วก็ม่วนอยู่โอ้ขนมก็คือเรื่องราวคือดิฉันซื้อพอซองจบนะจบรีวิวนะด้านในเป็นอะไรอ่านไม่ออกไว้แต่ทำเป็นเล่นดิฉันเหมือนเห็นมันน่าจะเป็นรสอันนี้รสอะไรอะวาซาบิปะคุณว่าใช่วาซาบิไหม อาจจะใช่นะ ลองดูค่ะ อืมเป็นข้าวเกรียบกุ้งและวาซาบิมีกลิ่นแบบกลิ่นท้องทะเลอ่ะก็คือกลิ่นกุ้งอร่อยนะ คำแรกงงคำที่สองเริ่มได้แล้วคำที่สามอร่อยเลย เครื่องติดละอืมกรอบมากแต่มันคือไม่ใช่วาซาบิฉุนจนแบบกินมาได้มันคือแกล้งแกล้งวาซาบิมันคือสมมุติว่าวาซาบินึกออกไหมมันคือแบบอาจจะวาซาบิอยู่แต่กินได้อยู่คือกุ้งยังนำวาซาบิอยู่ก็กินได้ง่ายมานี่มาพักมาพักของ healthy สักหนึ่งสิ่งนี้ซื้อเพราะ packaging ซื้อเพราะความดูแบบคลาสสิก original เขาเขียนว่าโซมิลชื่อแบรนด์หรือเปล่าหรือเป็นคำนิยามอะไรที่แบบมันคือนมที่โซเท่านั้นหรือเปล่าหรือคือสรุปคือชื่อแบรนด์นะเฉลยไม่แน่ใจแต่ว่า เอาละ
ชื่อขนาดนี้เขาก็ต้องใช้นมจากเกาหลีแล้วป่ะ
นมจากเกาหลีน่าจะใช่แต่ว่าโซมิลนี่คือชื่อแบรนด์ไหมเนี่ยไม่รู้เออก็ต้องชื่อแบรนด์แต่ชื่อ product ด้วยไหมอะหรือว่าไงไม่รู้ดิฉันล่าสุดคือกินนมเฉยๆไม่มีอะไร อืมนม คือมันรีวิวอย่างอื่นได้ไหมถาม
อร่อยมีความเค็มของนมน้ำหนัก
คือมันเอา มาแล้ว specialty ด้านนมนมเป็นรสชาตินมนม
ไม่เค็มมาก ไม่โป่ง ไม่หนักเกิน ไม่แน่นเกิน พอดีพอดีนม
แล้วรีวิวเขาไม่ได้ฟังดิฉันด้วยนะเขาดูแลลูกอยู่ อืมมาให้ specialty ได้รีวิวอ่ะคุณนิกเชิญแต่จริงมี
ไหม
specialty ของคุณนิกนะคุณหนูละลินแต่ยังกินไม่ได้เดี๋ยวรอโตก่อนลูก
อืม
เป็นไงเป็นไง
ดีนะมีความคือ body ไม่ไม่หนักมากแต่ว่าอ่าเขาเรียกมีความมันอยู่มีความมันแล้วก็หอมเค็มหอมใช้ได้อร่อยดี
เค็มเหรอน้องไม่เห็นได้รสชาติเค็มเลยหรือน้องอาจจะกิน
นะแต่ว่าไม่ไม่ได้เค็มแบบโดดเหมือนแบบไม่ได้เค็มนำ
แม่แม่มาต่อกันที่ <laughs> ทำไมแม่แม่ไม่รู้เหมือนกัน steamed corn cake ก็คือเค้กข้าวโพดนึ่งว่าสั้น เรื่องราวคือดิฉันไปทั่วไปที่บอกมันเห็นแล้วมันน่ากินน่ะทุกคนดูนี่งับงับงับฉุบฉับมันดูหนุบหนุบอะคือ เมย์เพิ่งมารู้ตัวเอาจริงป่ะงงมากว่าทำไมเพิ่งรู้ตัวเมย์เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองอ่ะชอบกินคาร์โบไฮเดรตในเส้นเรื่องทั้งหมดคือเมย์โดนโดนโดนเพื่อนทักตอนไปตอนที่ไปจีนอ่ะคือโอปป้ากับน้ำหนึ่งเขาทักน้องว่าเออเมย์เมย์เมย์ชอบกินข้าวเนาะแบบว่าเมย์ชอบกิน carb อ่ะคือคุยกันเรื่องการลดหุ่นใดๆแล้วชีก็บอกว่าเนี่ยเมย์ชอบกินแป้งเมย์ก็อุ้ยจริงเหรอไม่จริงนะแต่อาหารตรงหน้าดิฉันคือข้าวหน้าเนื้ออะไรสักอย่างในขณะที่คนกินอย่างอื่นกันอ่ะ
คือเขาจะมีเมนูให้เลือกเป็นแบบสตงสเต็กเอยใดเอยผัดนู่นนี่นั่น
ดิฉันเลือกอะไรที่ก็ตามที่มีข้าวมันมีอย่างเดียวฉันก็คือจิ้มมันเลยเพราะว่ามันมีข้าวแล้วหลังจากนั้นก็เลยสังเกตตัวเองว่าอุ้ยเหมือนชอบกินข้าวยังไงก็ไม่รู้อะชอบกินทุกอย่างกับข้าวอะแบบชอบกินข้าวอะเพราะเรามันเลือดเอเชียเลือดคนไทยใจแรงกล้าก็เลยชอบกินข้าวและก็เลยพอเห็นเค้กข้าวโพดนึ่งก็เลยชอบเกี่ยวปะไม่รู้อะ
มันไหลมาถึงจุดนี้ได้ไงนะ
มันมันมั่วไปหมด
ไม่แต่นะอะไรเนี่ย
คือเกิดมานานมากไม่ใช่อะไรนะถึงจะชอบกินข้าวแค่ไหนเค้กอันนี้ก็อาจจะยังอาจจะยังไม่ใช่สไตล์ที่ชอบขออนุญาตโทษตัวเองคือมันก็เป็นแป้งๆกัดมาแล้วมันเป็นแบบมันเป็นก้อนๆหนึบๆติดกันอะแต่ก็แบบเป็น
อ่ามีอยู่มีอยู่
texture เค้กนึ่งมั้งไม่รู้อ่ะอธิบายไม่รู้มันเป็นแบบมันไม่ได้เป็นแบบ
กินเองเลยเหรอ
texture ที่ชอบชิมไหมพี่นิกข้าวโพดนึ่งคือหนูเกิดนานหนูกำลังเศร้าอยู่หนูเกิดนานมากหนูชอบกินครับ
อืมอร่อยอยู่แต่ว่าแค่ไม่ใช่รสชาติที่หนูชอบคือเนื้อมันแบบนันแน่นเกินแน่น
คือคุณรีบออกโรงเลยนะคุณรีบปกป้องสิ่งนี้เลยนะเพราะว่า
ฉันว่าแล้วมันคือสไตล์สไตล์แบบพ่อใหญ่นิกมาร์กเลยนี่สไตล์แบบ
ผู้เฒ่ามักนะนี่ดิฉันดูทรงแล้วอาจุมม่ามักนี่
ไม่หวานไปรสชาติแบบนุ่มนุ่มนุ่มแน่นหนุบหนุบนุ่มนุ่มนุ่มหนุบหนุบเนี่ย
จบรีวิวคุณนิกชอบคุณนิกชอบเท่ากับ
แต่ถ้าหนูต้อง
มานี่ดีกว่ามาสู่ความวัยรุ่นดีกว่านี่ดิฉัน in trend อยู่แล้วเพราะว่านี่โลมัทฉะเอาจริงๆนะอยู่เกาหลีไม่ค่อยเห็นมัทฉะอะไรเยอะเท่าบ้านเราเลยอะแล้วเมย์ก็คุยกับแบบทีมงานที่ไปเจอกันวันนี้แล้วเขาอยู่เกาหลีใช่ปะเป็นคนไทยในเกาหลีแล้วเมย์ก็ถามว่าแบบมัทฉะที่นี่ fever ไหมเพราะว่าเกาหลีนี่จังหวะเขาจะ fever ก็จะ fever กันหนักอยู่แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ค่อยมัทฉะชีไม่ค่อย fever แต่ดิฉันเลย fever เองก็เลยเอามาชิมเองเลยนี่คือโลมัทฉะของเซเว่นมังทุกคนคือมันดูมันดูสีเขียวดีเลยล่ะมันดูเข้มข้นเลยล่ะ อืม อืมอันนี้อร่อย เป็นกลิ่นมัทฉะอยู่เข้มไม่ไม่ได้เข้มข้นมากไม่ได้ติดขมไม่มีอะไรแต่ว่ามีหอมมัทฉะมีวิปครีมนัวๆคือชีเป็นโลไงเราจะไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องเจ้มจนอะไรมากแต่มันอร่อย หืมมันอร่อย
คือเหมือนเกาหลีเขามีปลูกมัท
อร่อยอ่ะ
เหมือนเขามีปลูกมัทฉะเป็นของตัวเองอะแบบเขาเลยไม่ใช้มัทฉะญี่ปุ่นมันเท่าที่เข้าใจเพราะว่าไม่ไม่คือพี่จะเดินผ่านร้านมัทฉะแล้วเขาก็เห็นแบบคือสักชื่อเมืองนะพี่จำไม่อาจจะแบบเจจูมัทฉะหรืออะไรเงี้ยแบบเป็นชื่อเมืองของเขาเองอะไรเงี้ยอืม
จริงปะ หรอ ไหนๆก็ไหนๆแล้วดิฉันกินปกติกินข้าวสลับหวานตอนนี้กินเป็นขนมสลับกับนมอันนี้ซื้อไปเรื่อยนะคือเห็นเป็นรูปถั่วลันเตาอะหน้าตาคืออันนี้พี่นิกน่าจะชอบนึกออกไหมสไตล์แบบเกือบจะ healthy ละ
ไม่ใช่แค่ว่าพี่ชอบนะพี่เห็นในตู้เย็นนึกว่าพี่ซื้อมาด้วยซ้ำ
คิดว่าตัวเองซื้อเหรอโทษนะคุณนิกมันจะเกินไปไว้
<laughs> โอ้โทษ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 หันไปคุยแป๊บเดียวเองลูก
เมย์ว่ามันน่าจะ feel นมถั่วเหลืองป่ะ
ใช่อร่อยอันนี้มีมานานแล้วนะจริงๆแล้วอะ
อุ๊ยอร่อยอะนมถั่วเหลืองแต่ไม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 ่หมายถึงว่า feel feel จะนมถั่วเหลืองแต่ว่ามันหอมกว่านมถั่วเหลืองอีกอะ อืมอืมนมถั่วลันเตาหวานพอดี
ผมไม่เคยกินของประเภทนี้อร่อยแบบนี้
หรืออาจจะอาจจะหวานพอดีจริงไหมไม่แน่ใจเพราะว่าเมย์กินมาค่อนข้างหวานมากก่อนหน้านี้อร่อยปะ
ผมไม่เคย อร่อยอร่อย
หนูไม่เคยอะไร
ผมไม่เคยกินแบบประมาณอย่างนี้แล้วบอกอร่อยเลยอะ
เอาคุณก็ discredit ผมนะเนี่ย ผมก็ healthy อยู่ผู้ใหญ่นี่ก็มาสู่ความแปลกดีกว่า
เพราะอื่นต้องชอบมาก
นี่ค่ะ ขนมอวกาศ คือเขาแค่ packaging ไหมก็ไม่แน่ใจอ่านภาษาเกาหลีไม่ออกด้วย คุณนี่บอก อุ้ยน้องขนมนี้แปลกมากเลย มันจะมีอะไรแปลกกว่าเราด้วยเหรอ ก็มา อุ้ยแปลกจริง
แบบให้พวกเค้ก
อวกาศจริง เพราะว่ามัน freeze dry มาทุกคนสิ่งนี้ freeze dry แล้วมันคืออะไรอะ ไม่กล้าเคี้ยวอะ อืม อืมติดแค่วอาจจะยังอันนี้อาจจะยังอาจจะหวานไปสำหรับเมย์ออกนมออกหวานอะไรไปอย่างนั้นหวานอะแล้วมันต้องไงนี่ดิฉันต้องพรีเซนเตอร์เขาแล้วนะ ทุกคน freeze dry อีกสักหนึ่งคือเขากำลังฮิตอะไร freeze dry ปะอันนี้คือเยลลี่ freeze dry เอาเยลลี่ไป freeze dry อะนะเยลลี่เราไม่ได้อยากกินกรอบๆหรอคำถามว้ายหน้าตาดิฉันแบบมันประหลาดมากเออแล้วลืมเมื่อกี้คืออะไรอะเยลลี่โกโกวาปะ
โกโกวาโกโกวา
อุ้ย เยลลี่โกโกวาทุกคนคือโลกมันไปไกลถึงขนาดเรามีเยลลี่แล้วเอาไป freeze dry อีกทีนึงอะนะเพื่ออะไรอะ ว้าย อืมอร่อยนะคือเป็นกลิ่นเยลลี่เลยอะเป็นเยลลี่กรอบๆแล้วเป็นกลิ่นเยลลี่แต่ก็คือไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเยลลี่ดีไหมเพราะว่าชีกรอบชีไม่หนึบๆเหมือนเยลลี่อะแต่มันเป็นกลิ่นเยลลี่มากๆเลยอะ ดิฉันดิฉันต้องรีบละพักไปเรื่องเครื่องดื่มดิฉันว่าดิฉันชอบเครื่องดื่มมากเมย์ว่าเมย์ขยันกินเครื่องดื่มอันเนี้ยคือเห็นไหมว่ามันเป็นข้าวเป็นนมข้าวปะเหมือนเดิมอ่านไม่ออกหยิบมาพอ packaging แล้วก็ดูหน้าตาสีสันแบบน่าสนใจ feel แบบมันจะนมเปรี้ยวไหมอะยาคูไหมอะหรือว่าข้าวบาเล่อะหรือมันคืออะไรอะ
ไม่ใช่ว่ามีแอลกอฮอล์นะ
ไม่น่านะนี่ไงเขาเขียนว่า delicious rice beverage ก็คือเครื่องดื่มข้าว อะอืม ข้าว feel น้ำข้าวเออ feel น้ำข้าวอร่อยแต่ไม่มากงงปะคือจะนมก็ไม่นมจะเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวจะข้าวก็หอมข้าวคือจะสดชื่นไหมหรือคือจะแนวไหนแต่อร่อยเอาไว้กินอาจจะเพื่อ healthy เพื่อสุขภาพเป็นต้นนะจ๊ะมาต่อค่ะทุกคนที่เหล่าเบเกอรี่คือเบเกอรี่ชีอุ่นหนาฝาคั่งอยู่นะในมินิมาร์ทอะคือเขานำไปถึงนี่แล้วค่ะเบเกิลในร้านมินิมาร์ทแต่ว่าเป็นเบเกิลแบบใดไม่แน่ใจเพราะว่าหน้าตามันน่ากินมากเลยอะ
กินไปลองไป
วายชิ้นใหญ่แท้ชิ้นเบ้อเริ่มเทิมแต่ว่ามันเป็น feel แป้งธรรมดาทุกคนมันไม่ใช่เบเกิลแบบกรอบนอกนุ่มในหนึบในจับมาก็คือมันมันไม่ใช่เบเกิลแบบเบเกิลแบบนั้นอะแต่ว่าหน้าตาเขาดูดีนะด้านในสอดไส้ครีมบลูเบอรี่ อืมครีมอร่อยแป้งขนมปังเฉยๆอะแต่ครีมอร่อยอยู่ในแป้งมีบลูเบอรี่ด้วยนะทำเป็นเล่นอุ้ยสิ่งนี้อร่อยเลยนะแต่ว่าแป้งเป็นแป้งธรรมดาอีกครั้งหนึ่งขอย้ำเพราะว่ามันน่าจะต้องแบบว่าเพื่อการคงตัวใน life shelf ที่มันนานขึ้นอะมันก็อยู่ได้นานอะแต่ฉันได้กินเป็นบลูเบอรี่เป็นตอนเนี่ยหืมอร่อยเนี่ยอืมอร่อยเลยในวันที่แบบอยากกินขนมปังไม่คาดหวังเวอร์อันนี้อร่อยต่อไปมาอีกรอบค่ะมันแล้วก็โซดาป๊อปนี่คือดิฉันเหมือนเดิมซื้อเพราะ packaging แต่ว่าจริงๆชอบกินแบบสายไหมของที่เกาหลีอะ
แล้วเขาเขียนว่าโซดาป๊อปด้วยเลยนะชื่อเพลงเลยอะ
ใช่มันแล้วก็โซดาป๊อปบอกแล้วขนมมันแล้วก็โซดาป๊อปไม่มีอะไรนะในเป็นอุ้ยน่ารักอ่ะ สายไหมงับเต็งอุ้ยสายไหมเขาทำดีเหอะ ดูดิมันมีความเบาอ่ะมันมีความแบบมันมีความปุยนุ่นอ่ะดูดิอุ้ยมันทะลุมาได้ด้วยอ่ะดิฉันกินยังไงเนี่ย อืม อืม อืมมีกลิ่นด้วยอืมมีเปรี้ยวๆด้วยอืม มัน soda pop มันมีแตกๆในปากมันมีเม็ดเม็ดเม็ดตรงเนี้ยมีจะกินแค่เม็ดเม็ดตรงเนี้ย อืม อืมนี่ฟังเสียง ไม่ได้ยินเนาะมันเป็นไอเนี่ยเม็ดเม็ดซ่าๆปอแปะปอแปะในปากแต่ให้มาน้อยไปนิดนึงคืออยากกินแต่เม็ดเม็ดเลยตอนเนี้ยบ่นชิบปุ๊บชิมาเลยมันเม็ดเปรี้ยวๆด้วยอ่ะ อืม มันแล้วก็ soda pop อร่อยอันนี้คืออะไรอ่ะพี่นิก
ไม่รู้
freeze dry อีกแล้วดิฉัน Mellow Pop ซื้อเพราะเหมือนเดิมเพราะ packaging อดใจไม่ไหวอ่ะคือเวลาเดินเข้ามินิมาร์ทนี่ต้องทำใจนะเพราะว่าอะไรก็น่ากินน่าซื้อไปหมดเลยอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะคุณดูดิ
ไหนไหน
พาสเทลสุดๆแล้วกินยังไงเอ่ยแล้ว Mellow Pop อ๋อมัชเมลโล่เอาไปอะไร freeze dry ดิฉันว่าที่นี่มีการคลั่ง freeze dry เกิดขึ้นนะ อ๋อเหรอหวานเลยล่ะอืมอืมมันคือมัชเมลโล่ freeze dry
ก็กรอบๆแล้วก็มีจะเกือบจะหนึบแต่มันเป็นกรอบที่แบบไม่ได้กรอบโป่งกรอบแน่นแน่นๆหนึบๆ
แต่ถามว่า freeze dry ก็สำหรับคน feel feel ใจใจฟอยจอยจอยอยากกินอะไรกรอบๆเห็นไหมน้องว่าจังหวะคนเกาหลีเขามีอะไรอยากกินกรอบๆบ่อยเหมือนกันนะเพราะทุกอย่างเขาล้วน freeze dry นึกออกปะเนาะแต่อร่อยอร่อย freeze dry fever เยลลี่ไข่ดาว freeze dry หรือเขาอาจจะแบบมี freeze dry มานานอยู่แล้วแล้วเราแค่บังเอิญหยิบมามันมีแต่ freeze dry เพราะ packaging freeze dry มักจะน่ารักไว้นี่คือได้ฟองเดียวเหรอดิฉันได้ไข่ดาวฟองเดียวเหรอไข่ดาว freeze dry ทุกคนแล้วเป็นไข่แดงที่มันแตกแล้วด้วยอะดูออกไหม คือดูไกลๆอะมันน่ารักอะดูใกล้ๆอะไรเอ่ยชิมดูนะ อืมกลิ่นเปรี้ยวๆกลิ่นเยลลี่รสเลมอนอะ อืมหรือเด็กที่นี่เขาชอบกินกันวะ
คือมันอร่อยเลยแหละแต่ว่าแบบสำหรับขอใจคนรักอะไรกรอบๆ
feel นั้นมากกว่าอันนี้อะไรอ่ะอุ๊ย อันนี้ดิฉันซื้อเพราะรูปแอปเปิลคือเป็นจะเป็น feel นมแอปเปิลไหมนี่ไม่แน่ใจ นมเปรี้ยวมันคือนมเปรี้ยวก็ว่าตอนซื้อนึกว่าเป็นนมนมรสแอปเปิลไปเลยเหมือน feel นมกล้วยอ่ะนึกออกปะคิดว่ามันจะต้องนมและแอปเปิลนมเปรี้ยวรสแอปเปิลถ้าบอกว่านมเปรี้ยวรสแอปเปิลก็คือรสชาติคุ้นเคยรสชาติที่คุ้นเคยอยู่นี่ดีกว่าขนมแสนน่ารักไหมมันเป็นขนมไข่ไม่มีอะไรซื้อเพราะมันน่ารักดูดิมีซองกันชื้นมาอีกหนึ่ง ข้างในคือฟึบอุ้ย น้องอาจจะบิผิดผิดฝั่งปะฟึบนี่มันอยู่ทางนี้อาจจะเบี้ยวนิดนึงนี่เราเคยยัดไส้ขนมปังเรา get feel อยู่มันไส้ต้องหวานแน่เลยอะทำไงดี อืมอืมช็อกโกแลตหรือกาแฟช็อกโกแลตเนื้อแป้งขนมปังนุ่ม feel ขนมไข่อะจะเป็นขนมไข่ที่ไม่ได้ทำสดใหม่หรอกวะเป็นขนมไข่ที่อยู่มาสักพักแล้วก็แต่นุ่ม feel ยูโรคัสตาร์ดแต่ว่าคนละรสชาติหรอปะแต่ feel feel ใกล้เคียงคือจะไม่ไปไหนมาไหนกับความกรอบจริงนี่ดูท่าจะกรอบอยู่แล้วทุกคนมันคือ cookie and cream เอาไปทำเป็น step ไหนไม่แน่ใจ choco cookie อ๋อเป็น feel คุกกี้อาจจะไม่กรอบก็ได้นะ ฟึบ ทรงจะกรอบละทรงจะกรอบละ cookie and cream อ้าว นุ่มเลย
ซอฟคุกกี้เหรอ
ซอฟคุกกี้มันเป็นจังหวะนุ่มที่แบบเหมือนเคยกรอบมาก่อน อดีตเคยกรอบปัจจุบันนุ่ม แต่เขาอาจจะทำมานุ่มอยู่แล้วนึกออกปะแต่มันเป็นนุ่มแบบหยืออะพูดอยู่แล้วดูไม่ดีเนาะ นุ่มแบบหนึบไม่หนึบมากละลายในปากอยู่ แต่เหมือนแบบเคยตั้งอะไรที่กรอบแล้วทิ้งไว้นานสักพักปะมันจะหนืดๆละลายในปากแบบเนี้ย เอามาความละลายในปากมันคืออย่างเงี้ยทำไงนะ ไม่มีเสียงอะดูแล้วทุกคนมันคือไอ้ตัวครีมข้างในของ cookie and cream ปะมันเลยมีความแบบหนึบๆอยู่อะสุดท้ายยังสุดท้ายยังสุดท้ายแล้วไม่น่าเชื่อว่าดิฉันจะรีวิวไปไวขนาดนี้ ทุกคนอันนี้คือเหมือนเดิม ใครไม่ไม่ fever ดิฉัน fever เองคือมัทฉะอะไรมัทฉะก็ไม่รู้อ่านไม่ออกแล้วมันเป็นมันเป็นลูกอมอะทุกคนเอ้ยมันเป็นเยลลี่ป่ะลูกอม วาย วาย จบลูกอมรสมัทฉะสำหรับคนอยากกินมัทฉะก็หอมมัทฉะหวานๆเหมือนคูก้าเหมือนคูก้าเวอร์ชันแข็งและหอมมัทฉะและเหมือนเดิมกินจบก็ต้องปิดจบด้วยนี่ค่ะ
โคปิโก้
บอกแล้วว่าชอบจริง ชาข้าวโพดอร่อยสดชื่น และมันจะตัดเลี่ยนทั้งหมดได้คือมันเป็นการล้างปากได้เป็นการแบบว่ากินอะไรมาแล้วรู้สึกคาวรู้สึกเลี่ยนสิ่งนี้รับจบ ชาข้าวโพดและที่สำคัญก็คือไม่รู้ว่าช่วยลดบวมไหมแต่ถ้าช่วยก็จะขอบคุณมากเพราะว่ามาเกาหลีอะดิฉันกินไปมากอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวเชียวอืมทำไมดิหมดแล้ว วันนี้เมย์ขอตัวไปแล้วนะคะพอสอเกาหลีในวันนี้นะคะขออนุญาตไปเลี้ยงลูกต่อละเพราะว่าที่เห็นมานั่งจอยๆชิวๆคือลูกกินนมอยู่ข้างๆเสียงโวยวายเมื่อกี้คือชีหิวและตอนนี้ชีโดนนมเขาให้ละชีก็เลยน็อกอยู่ชีกำลังน็อกเมย์จะทำการจัดข้าวจัดของและไปละเดี๋ยวไปหาตลอนซื้อของกินเพิ่มนะคะวันนี้ขอตัวไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะคะสวัสดีค่ะยังมาเซโย ขอบคุณนะคะบาย